เฮ้ยเฮ้ย
เจอไหมเจอไหมเร็วๆดิ
เฮ้ย
เอาข้างหน้านู่นที่ข้างหน้านู่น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  เอา
เฮ้ย ไม่ทันแล้ว
โอ้ทันไหมล่ะ
ไม่ทัน
อ้าวเสียแรงอีกแล้ว โอ้
ไปเขารู้ไปแล้ว
ดูใหม่นี่มีไหมมีไหม มีอีกป่ะมีอีกป่ะ
มันไม่ค่อยออกกลางวันอ่ะ
อ้าวแล้วยี่จะกลับไปไงเราเขาสั่งออเดอร์มาแล้ว โอ้ย
โอ้
เอาหนูพุกไม่มีไปเอาหนูตะเภาตลาดไปขายได้ไหม
ไม่ได้เลย มันสวยงามมันนั้นอ่ะ
แล้วไปรับเข้ามากี่โลล่ะ
2 โล
2 โลได้กี่ตัวแล้วล่ะ
เดี๋ยวไม่ได้แล้วตัว
โอ้โหแล้วมันเสียเวลาจะรีวิวกันแล้ว
มันต้อง ออกหาส่องกลางคืน
เอ้ย
ไฟหัวอันนึงแล้วก็ส่อง
หนูไม่มีเอางูเห่าไหม
โอ้โห
รีวิวดีกว่าที่ถึงชัวร์กว่า
นี่ เหมือนงูเห่าเลย
โอ้โหมันสายยาง
อ๋อ
เดี๋ยวรีวิวกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อตลาดแล้วเอาไปให้เขา ซื้อต่อเอา
บวกหน่อยบวกหน่อย
ซื้อ5 บาทขาย3 บาทแล้วกัน
แจ๋วเลยนะกำไร
เห็นไหมความคิดนี้ไม่มีใครทำหรอก
2 บาทเห็นนะ
เห็นไหมกำไรไหมค้านะ เอาไปที่อื่นเริ่มรีวิวซะหน่อย
นี่ จะพามาเที่ยวทำโคกหนองนาดีกว่า
ที่ไหน
เนี่ยอยู่ที่ลพบุรี
ลพบุรีเอาวันนี้มาโผล่ลพบุรีแล้ว
ลพบุรี
เอาข้ามจากอยุธยามาลพบุรีแล้ว
ใช่
ทำไมมันยังไงเหรอ
เนี่ย10 ไร่46 ตารางวาเนี่ยเห็นไหมโล่งๆเนี่ยฮะ
อันนี้เราจะที่อื่นจะมาเป็นวิทยากรใช่ไหม วิทยากรเพื่อแนะนำว่าไอ้แปลงเนี้ยเหมาะเอาไปทำโคกหนองนา
โคกหนองนาได้
มันเป็นยังไงมันเหมาะยังไง
อ้าวดูหน้ากว้างสิติดถนนเนี่ยถนนแต่ข้อเสียคือถนนเป็นถนนลูกรังนะ
ไหนลองไปดูบนถนนเลยที่หนึ่ง แหมเป็นวิทยากรนี่มันต้องแบบสุภาพนะ
ไม่ยาก สุภาพได้ที่ไหนแล้ว
อ๋อเถื่อนต้องเถื่อนเลยใช่ไหมมันไม่ใช่ทางเรา
มัน ต้องเตือนดิ มันอยากจะรู้อะไรมันเข้ามาดูเข้ามาอย่างนี้มันต้อง
ต้องแนวอาจารย์เฉลิมชัยเลยไหมกระโชกโคกฮากเลยเนี่ยเป็นยังไงยังไงเป็นไง
เนี่ยถนนลูกรังเนี่ย ปื๊ดประมาณสัก
สาธารณะปะเนี่ย
ฐานะดิ
ไม่มีใครมาปิดกั้นได้นะ
ไม่มีแล้วมันลงจากถนนลาดยางประมาณ100 เมตรเนี่ย
เนี่ยลาดยางอยู่ตรงนี้นะ แปลงเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวจังหวัดลพบุรีเยอะไหมเนี่ย
ประมาณ10 กิโล
10 กิโลจากตัวจังหวัดนะไม่ใช่ตัวอำเภอ
มันค่อนมาทางอยุธยาทางสระบุรีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันแพงไหมแถวเนี้ยไร่ละสักกี่แสนล่ะ
ไร่นั้น200,000 กว่า
ไร่ละ200,000 กว่าบาทเอาไปทำโคกหนองนาได้
เนี่ยยกแปลงเนี่ย 2.39 อ่ะ
2.9 อะไรนะ
39
2.39 แสน
9 ล้านดิ
2.39 แล้วยังไง2,390,000หรือเฉลี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณสัก200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าบาท
มากี่ไร่
มัน10 ไร่46 ตารางวา
เนี่ยนะ ไหนไม่อยู่ขอบเขตมันอยู่ตรงไหนที่
นี่แหละริมต้นไม้เนี่ยมันจะมีเสาอยู่
ต้นไม้แต่ต้นไม้เนี่ยมันตายนะเขาไม่ได้เอาออก เอาไว้ทรงเป็นประติมากรรมอย่างเงี้ยเนาะ
เอา เหรอ
มันตายนานแล้ว
มันก็คลาสสิกดีนะ คลาสสิกดีนะ
เอาไว้เนี่ยเห็นไหมมันมีเหมือนรากมันอยู่บนฟ้าเห็นไหม แล้วเอา
หัวทิ่มลงไง
อะไรยอดลงดิน สรุปต้นไม้ตายไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ แล้วลึกไปถึงไหน
โน่นพุ่มไม้เห็นไหม
ไอ้ภูไม้สูงๆอ่ะ
ข้างหลังมีอะไรลำรางสาธารณะน่ะ
ข้างหลังเป็นคลองเล็กๆแต่น้ำตรงนี้เขายังไม่ปล่อยมา
แล้วก็มีนาแล้วก็มีถนนอีก
ก็คือที่เรามีคลองมีนาคนอื่น
แล้วก็ถนน
เราก็ถนนแต่ที่เราในติดถนนด้านนี้ด้านเดียว
ด้านนี้ด้านเดียว
แล้วด้านกว้างนะที่อื่น
ประมาณดูแล้ว80 เมตรได้นะ
80 เมตรนู่นไปถึงโค้งนู่นเลย
นั่นน่ะ
จากเนี้ยจากตรงโค้งตรงนู้นนะที่อื่นตรงนู้นนะไม่ใช่ตรงเรายืนนะไปลาดยางสัก
100 กว่าเมตร
ลาดยางอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันจะมีรถผ่านสักคันหนึ่งไหม
มันก็มีนะแต่ว่ามันก็ นานๆก็ไม่นานเท่าไหร่แล้วก็
เอ้า ที่อื่นเดี๋ยวตรงนี้เป็นร่องน้ำด้วยเหรอแต่น้ำไม่ปล่อยมา
ลองน้ำสิเนี่ย ตอนนี้ไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อยเฮ้ยเขาเริ่มทำนากันเขียวขจีเขาดิ
ทำแล้ว
แต่เพียงแต่ว่าอันนี้เจ้าของเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินก็เลยพูดกันอย่างง่ายๆเลยก็ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำเพราะว่าถ้าลงทุนไปปุ๊บ แล้วเงินที่เป็นหนี้เขาล่ะ
คือง่ายๆเลยเจ้าของเป็นหนี้ต้องการขายแค่เงินจะซื้อเพนเมล็ดพันธุ์ข้าวค่าปุ๋ยค่ายาค่าคนจ้างมาไถมาเถอะยังไม่มีเลยเขาก็เลยปล่อยที่เห็นนี่ไม่ใช่ข้าวใช่ไหม
ใช่ มันเป็นหญ้ามันก็แล้วก็ลูกข้าวหน่อยๆที่มันตกอยู่อะ
ข้าวสมัยเก่า ยืนต้นตายเพราะว่ามันเขาไม่ได้ทำแต่แปลงอื่นเขาทำกันนะเห็นไหมเขาเขียวแล้วก็ทำกันที่อื่นว่าแปลงเนี้ยในฐานะที่ที่อื่นเป็นกรรมกรเนี่ย
ทำ เฮ้ย
เอ้ยวิศอะไรนะ
<laughs> วิศวกร
เอ้ยไม่ใช่ วิทยากร เอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ้าวขั้นแรกเลยแล้วผมจะขุดสระก่อนเลยนะ ขุดสระด้านหลัง
เดี๋ยวน้ำไฟมันมีไหมเนี่ย
ไฟฟ้าอีกประมาณอันนี้ไม่มีหมู่บ้านใช่ไหมล่ะ
หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่ หมู่บ้านใหญ่เลยนะ
ไฟฟ้ามาถึงบ้านนี้
น้ำบ้านคนทั้งนั้นแหละแถวนั้นนะก็ประมาณสัก ไม่กี่ร้อยเมตรไฟฟ้าประปา
แล้วก็ มันมีบ้านโมเดิร์นตรงนี้คุณพี่ก็ขอขยายเขตขอขยายไฟมาแล้ว
เดี๋ยวเราเดินไปดูนั่นก็ลูกค้าเรา
ใช่
ต่ำกว่าถนนเยอะไหมที่อื่น
ไม่ถึงเมตรอ่ะ70 เซนนะ
70 เซนที่อื่นมองเมื่อกี้ว่าขนาดคุณเท่าไหร่คุณเท่าไหร่นะ80คุณเท่าไหร่นะ
80 คูณ 200
80คูณ200 10 ไร่กว่า ปลูกบ้านได้ไหม
เอาได้ดิ
ตรงไหนอะ
เอานี่เลยนี่เลยนี่ตรงนี้
ตรงมุมนี้เลย แล้วไปเอาดินที่ไหนมาถมมันต้องซื้อดิ
ดินที่เราจะขุดสระเนี่ย
ขุดสระข้างหลัง
ที่บอกว่าตอนต้นนะขุดสระปุ๊บทอยดินมานี่เลยไม่ซื้อที่อื่นแล้ว
ซื้อข้างในเรานี่แหละ
ข้างในแล้วนี่เนี่ย
ซื้อเองขายเองเลยขุดมาแล้วมาถม
มาถมไว้
แล้วปลูกบ้าน
ปลูกบ้าน
มันจะดูเปี่ยวไหม
โอ้โหจะเปลี่ยวยังไง มันไม่ได้เปลี่ยวแบบโอ้โหอยู่ในป่าช้าอะไรเนี่ยบ้าน
บ้านคนเนี่ยผมว่าหลายร้อยหลังคาเรือน
ใช่
แล้วอยู่อย่างนึงมันอะไรมันใกล้ตัวจังหวัดลพบุรี
ครับ
ใกล้โรงพยาบาลใกล้สถานที่ราชการไปกรุงเทพก็ประมาณกี่โล
ประมาณ110 กิโล
110 กิโลแล้วทิศเหนือหันหน้าไปทางไหน
นี่ทิศเหนือไปนี้
เฉียงหน่อยนึง
ทั้ง มองไปลพบุรีเลย
เมื่อกี้เคยมี FC เขาเคยถามผมว่าโอ้ยจะใครเขาจะมาซื้อนู่นเสาไฟปักอยู่ในที่เรา
300 เมตรน่ะห่างจากเนี้ย
จากมุมนู้นนะไม่ใช่เรายืนนะเรายืนนี่เกือบ500 ตรงมุมนู้นท้ายสุดของเราเนี่ยไปถึงเสาไฟเนี่ย300
ใช่ ครับ
เมตร
ประมาณนั้น
มันสายไฟไม่มีพัดผ่าน
ไม่ผ่าน
เงามีตกไหม
เงาอะไรล่ะ
เงาเสาไฟ
มันคนละมุมเลยคนละไอ้นั่นเลย
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องคนละ
บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเขากลัวเงามาตกกระทบในที่ตัวเองมันจะดูไม่ดี
3 ขนาดเลยนะ
ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง บ้านคนเดี๋ยวที่ผมซูมก่อนนิดนึงชอบซูม
นั่นน่ะซูมไปเลย
เนี่ย
นู่น
หลังคาสีแดงๆสีอะไรนะ
ข้างในก็มีโคกหนองนาอีกนะ
แล้วตรงนี้ เยอะเยอะ
ลูกค้าเราอีกนะ
เยอะเลยเยอะเลยอันนี้เป็นวัดเหรอ
วัด
วัดกับชุมชนอยู่ในโรงเรียนอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวซูมก่อน เนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อวัดอะไร
วัดอะไรไม่รู้
เนี่ยบ้านคนทั้งนั้นเลยเอ๊ะได้ข่าวมีภูเขาด้วยเหรอ
นู้นสระบุรีเห็นไหม
เขาใหญ่ๆเนี่ยนะเขาใหญ่ปะน่ะ
อำเภอพระพุทธบาท
นู่นนะ อำเภอพระพุทธบาทสระบุรี
ฟ้าซ้ายมือเราไป ลพบุรี
ไหน
นี่ทิวเขาลพบุรีนี่เนี่ย
เขาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดู เดี๋ยวจะซูมก่อนต้องซูม นะภูเขาทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย
ซ้ายไปอีกซ้ายไปอีกโน่นมีเคนสีส้มๆเขียวๆใช่ไหม อันนั้นขยายทำทางรถไฟ
รถไฟลอยฟ้า รถไฟรางคู่ลอยฟ้าไม่ใช่รถไฟฟ้านะ
ประมาณ4 กิโลอ่ะ
จากนี้ไปเนี่ยเขากำลังก่อสร้างรถไฟลอยฟ้ากัน ยกระดับอะยกสูง
ใช่
แล้วก็4 เลนด้วยจากนี้ไป4 เลนก็ไม่กี่กิโล
ประมาณ4 กิโลผมว่านะ หรือ
3-4 กิโลเลยประมาณนี้แหละนี่ก็คือลักษณะโดยจำเพาะของพื้นที่นี้ใช่ไหม
ใช่
ดินมันดีไหม
เอาดินดำดีจังเลยเนี่ย
ขอสักนิดนึงสิขอดินสักกำได้ไหม
โหเอาลงไปเลยเหรอ
แต่ผมไม่ลงอะผมยืนอยู่เนี่ย
นั่นไงเห็นไหม
เอ้ยนี่ที่
อันนี้ดินติดล้อขึ้นมา
ไอ้เดี๋ยวเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ
มันก็คล้ายๆกันเดี๋ยวอันนี้นะไหนดูอย่างนี้นะให้ดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะลงไปข้างในเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้
เดี๋ยวแป๊บนึงที่ กำลังแยกแยะไหนมือไหนดิน
มือก็ดินเนี่ย
เนี่ยนะ
เดี๋ยวผมทิ้งไว้นะ
ทิ้งตรงนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง ประมาณ70 เซนอ่ะ
เอามาสักกำเดียวนะ
เนี่ย
โหเอาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ดินมันฟู
กองไว้หรือเปล่า
ดินมันฟู
ดินมันฟูแปลว่าอะไร
มันโดนฝนโดนอะไรเป็นไง
อ๋อนี่
อันนี้มันไม่ใช่ดินแดงนะมันเป็นรากของต้นข้าวซังข้าวมาก่อน
นี่คือเห็นเลย
เนี่ย
เป็นดินอย่างนี้เลยทั้งหมดดินอย่างเงี้ยที่อื่นก็เพิ่งมาถมไว้เมื่อเช้า
โอ้โหใครมาถมเต็มพื้นที่10 ไร่ก็ถม
ง่ายๆดินดำหมดทั้งผืน
ทั้งผืน
ดินดำทำไมน้ำไม่ชุ่มช่วงนี้
เขาปิดน้ำ
ปิดน้ำเนื่องจากว่าเขาเอาน้ำไว้เนี่ยให้เอาไว้อุปโภคบริโภคการเกษตรเขายังไม่เปิดให้ทำ
ใช่
ฝนมันก็ตกแล้วแต่มันยังไม่หนักมาก
ไม่ชุ่มไง
มันยังไม่ชุ่มฉ่ำ ประมาณเดือนหน้าก็เริ่มจะชุ่มฉ่ำแล้ว
ได้
นี่คือที่มาที่ไปง่ายๆที่อื่นหมดเวิร์กนี้เลยใช่ไหม
เวิร์กเนี้ยเนี่ย
เวิร์กนี้เขาเรียกเวิร์กเลยนะ ยันนู่นเลยยันโค้งเลย
ครับ
2เท่าไหร่นะ 2.39 ล้าน
2.39
โฉนดคุดอะไรเนี่ย
คุดแดง
คุดแดงด้วยก็เป็นทางเลือกแล้วกัน บอกใบ้หน่อยได้ไหมที่อื่น
ว่า
แถวนี้เรายังมีอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอีกกี่แปลง
อย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่า 4-5 แปลง
มันมี11 ไร่มี7 ไร่10 ไร่
4-5 แปลงอ่ะพูดง่ายๆถ้ามาแปลงนี้เราไม่ชอบ
ละแวกนี้เราพอมีให้ดู
เดี๋ยวเราพาไปเป็นตัวเปรียบให้แต่วันนี้ถามว่าเราจะไปรีวิวครบทุกแปลงไหมไม่เอา ยังไปเก็บค่าให้นี่มาก่อนไปเก็บค่าน้ำชาก่อน น้ำชาน้ำร้อนกาแฟมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ ไม่ใช่หรอกเราทำไม่ทัน
ไม่ทันจริง
เราไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมาแล้วท่านไม่ต้องตกใจนะโอ้ยทิศอึ้งมาแล้วมาแปลงเดียวเนี่ยเสียค่าน้ำมันไม่คุ้มมาดูเลย
ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวมีอีก 4-5 แปลง ขอให้มาดูเถอะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูนะ
ครับ
มาแปลงนี้เสียค่านำพาเที่ยวของที่อื่นไหมพาชมไหม
เอาเสียค่าน้ำมันท่านน่ะนะ
น้ำมันท่านกับเวลาท่าน ของที่อื่นนี้ข้าวผัดถุงหนึ่งกาแฟโอเลี้ยงก็ได้โอเลี้ยงถุงหนึ่งก็พอ
ทำเหมือนไอ้อยู่ใน อะไรที่มีลูกกงอะเนาะ
มุ้งใส่บัว
อ้าวเหรอ
คล้ายๆคล้ายๆที่อื่นที่ชอบอะไรนะ ผัดไทย
อ่า
แล้วก็โอเลี้ยง
อ่า
โอเลี้ยงนี่ต้องเป็นถุงแล้วมีเชือกผูกนะ
อ่า
เนี่ยซื้อมาฝากได้
โอ้โห สมัยก่อนเลยเนาะ
สมัยนี้ไม่ค่อยมี
เออ
เนี่ยสรุปก็อย่างนี้เลยใช่ไหมที่อื่น
นี่เลย
ผมหมุนตัวสักหน่อยนึงภูเขาใหญ่นั่นน่ะ ไม่ใช่เขาใหญ่นะแต่ภูเขามันแบบ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
อ่า
เยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็ลองดูเรารีวิวเนี่ยภาพอาจจะไม่สวยมากเพราะเรารีวิวช่วงเที่ยง
เที่ยงพอดีเลย
แต่ถ้าเราวิวตอนเช้าๆก็เย็นๆนี่จะสวยเลย
อ่า
เดี๋ยวที่ลองไปดูที่ข้างๆหน่อยที่เขาทำนา
เอาข้างๆก็ทำนา
ของเรานี่ไม่ได้ทำนะ
อ่า
ไม่ได้ทำ พอทำแล้วมันจะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ผืนใหญ่เลยนะข้างๆอ่ะ
โอ้นั่นก็ใหญ่นั่นดกประมาณสักเกือบ20 ไร่เลยมั้งน่ะ
เกือบได้เกือบ20 ไร่
อ่า
เนี่ยอันนี้เขาก็ทำกันนี่เขาทำนากันหมดเลย เนี่ย ผืนเหล้านี่เขาต้องใช้งบประมาณง่ายๆ
ใช่
เราเลยที่บอกไปนะเขาเลยไม่ทำ
แต่มันก็ไม่ยากอ่ะ แล้ว
ที่ต้นอะไรข้างหน้าเนี่ย
อันนี้เขาเรียกต้นพยุง
พยุง
อ่า
โอ้โห
นี่ไงนี่
ตัดไปขายได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้มันอายุประมาณสัก3 ปี
อ๋อ
ถ้าสัก10 ปีมันจะมีเขาเรียกอะไรข้างในมันแก่นมันอะ
มันจะสวยเป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้สวยอะ
สวยเลยละ อ่า
พยุงไม้พยุงนี่ไปทำอะไร
เอาไว้ที่โรงพยาบาลเนี่ยมาพยุงเยอะเลยไหม
เอาไว้พยุงคนไข้
ไม่ใช่
คนละเรื่องกัน
มันเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้มงคลนะ
ไม้มงคลไม้เศรษฐกิจ
อ่า
บางทีชื่อมันก็ชื่ออยู่แล้วว่าพยุง
อ่า
คอยพยุงคนที่กำลังจะล้มไปล้มอะไรล้มจะ
ล่มจมมั้ง
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ล่มสลาย
อันนี้ก็
อ่า
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่
<laughs> คนละเรื่องกัน
เขตแล้วอยู่นี่
แต่กำลังจะบอกว่าถ้าบางคนก็บอกฉันซื้อแล้วฉันไม่ทำนาได้ไหม
มาเอานี่ไงจะบอกไว้เนี่ย
ฉันปลูกไอ้นี่ได้ไหม
นี่ไง
ได้เลย
นี่ไงที่จะบอกแนวทางเลยเนี่ย
อ๋อ
เขตแล้วอยู่เนี่ยนะ
ไหนตรงไหนชี้ที่
นี่เขตเราเนี่ยเขาหลักขาวๆเนี่ย อ่า
นี่คือเขตเรา
อ่า
แล้วก็ตรงไปสุดๆนู่นเลย
ตรงไปเลยร่องน้ำนี่อยู่ในที่เรา
แต่น้ำยังไม่มีอย่างที่บอกเขายังไม่ปล่อยน้ำ
น้ำไม่มี เราก็ไม่ยาก ที่บอกไว้ขุดสระเอาดินมาถมไม่ปลูกบ้านฮะ
ขุดสระ
ข้างๆแล้วขยายร่องเลย
เก็บน้ำ
รอบเลย อ่า
ทำพูดง่ายๆว่าทำธนาคารน้ำตัวเองเลยไม่ต้องไปง้อคนอื่น
ใช่ ใช่แล้วก็ปลูกเนี่ยพยุงเนี่ย
ซัก พยุงคันนา
รอบคันเลย อย่างน้อยๆสระ
พยุงได้สักได้ประดูได้ อยากปลูกอะไรก็ปลูกไป
อย่างน้อยๆถ้ารอบนี้300กว่าต้นได้สบาย
เราถึงไม่ได้บอกว่าแนะนำทำนาเราแนะนำว่าทำพวกเกษตรพอเพียงโคกหนองนาโมเดล
อ่า ใช่
คือในที่เดียวเนี่ยทำมันทุกอย่าง น้ำท่วมไหมเนี่ย
เคยท่วมปี54
54ท่วมแต่อื่นปกติไม่ท่วม
54ก็ท่วมประมาณสักเนี่ย มันมาผ่านหัวเข่าเนี่ยประมาณสัก
อ๋อ
20-30เซน
ท่วมไม่เยอะท่วมไม่เยอะแถวนี้ท่วมเหมือนกันแต่ไม่เยอะ ก็ลองดูใครที่ต้องการที่ทำโคกหนองนาทำที่เกษตรพอเพียง
ครับ
ทำเหมือนกับปลูกป่า ได้หมดที่ข้างๆเรานี่ใช่ไหมที่เขาทำนา
นี่ทำนา
แต่น้ำมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จริงน้ำมันเยอะแต่ตอนนี้ถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ฝนมันยังไม่ค่อยเต็มที่
ใช่
ดูดินที่ทึ่ง
เหมือนกันดินดำเหมือนกัน
ดำเมี่ยมเลยแล้วอันนี้อะไรอะเนี่ย
นี่ก็ดินนี่แหละ
กองมันเหมือนหนูมาขุดอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ดินนี่ครับมันอันนี้ไง
อ๋อที่อื่นขอดินสักกำมาในร่มดีกว่า
เอาได้
ให้ฉันเห็นดำๆในตรงนี้เลยไงเพราะว่าพอดูอยู่กลางแดดแล้วมันมองไม่ชัด
อ่า โอ้โห
เห็นเนาะเอาไป
อ่า
ผัดเนาะ กินได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้
เนี่ยคือดินของที่แถวนี้มันเป็นอย่างนี้
อ่า
นี่มันเป็นดินร่วนปนเหนียว
ใช่
มันไม่ใช่ดินร่วนก็ไม่ใช่สักทีเดียวเหนียวก็ไม่ใช่สักทีเดียว
อ่า
ร่วนปนเหนียวไม่มีทรายนะ
ไม่มี
เนี่ยก็ลองดูว่าใครที่ จะเอาไปปลูกพืชพันธุ์อะไรก็ลองดูเอาละกัน
ใช่เหมาะปลูกข้าวปลูก ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ
ได้หมดทุกอย่าง
ปลูก ได้
บ้านหลังนี้ใช่ไหมที่ดึงบอกเขาเพิ่งปลูกเสร็จกำลังก่อไฟ
นู่นไง
เดี๋ยวซูมอีกซอง
อันนั้นก็อยู่ไกลกว่าเราอีกนะ
เนี่ย ถนนอะไรใช่ไหมที่บอกว่าเป็นลาดยาง
ใช่ละยางปุ๊บแล้วไปโค้งเนี่ยบ้านคนเนี่ยเยอะแยะเลย
เนี่ย ให้ดูบ้านคนก่อนไม่รู้กี่หลังคาเรือนเลยแสดงว่าเรามาอยู่นี่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
เพื่อนบ้านเยอะ แต่เขาไม่ได้อยู่แบบติดๆกันนะ
ไม่ที่ใครที่มันดิ
ที่อื่นเดี๋ยวมีรถมาเดี๋ยวรถมา
นั่นน่ะ
เดี๋ยวผมส่องตรงนี้
เขาวิ่งไปตลาดมั้ง
ไม่แน่ใจ
ไปลพบุรีแค่10 กิโล
วิ่งไปถามเขาหน่อยที่เขาไปไหน
โอ้โหอย่าให้วิ่งไปเลย
เอ้าเราจะรู้ได้ไงเขาไปไหน
4 แปลงแล้วเนี่ยรีวิวมาเนี่ย
วิ่งมาเนี่ยนะไปรีวิวมาเนี่ยนะ
<laughs> ขาเริ่มล้าแล้ว
เดี๋ยว ผมขอได้แบบคันก่อน เขาจะได้เชื่อว่าที่มันมีรถจริง อย่าบอกนะแวะ
ไม่แวะมันมี
ไม่แวะใช่ไหม
ตอนนั้นมีแต่นาแวะลงไปไม่ได้หรอก
อ๋อเดี๋ยวจะพ้นละ
เนี่ยเราก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนแถวนี้ก็ทำนาใช่ไหมเราเปลี่ยนจากนามาเป็นเกษตรผสมผสานแล้ว
ได้หมดเลย
เราจะเด่นกับเขาเลยตอนนี้
แล้วรถไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไงเรา
เนี่ย คือลาดยางห่างจากนี้ประมาณสัก200 เมตร
100 กว่านะ
เนี่ยเห็นไหมเราแสดงให้เห็นว่ารถมีจริง
ใช่
ที่อื่นเสร็จแล้วก็ไปจ่ายค่าวิ่งเขาด้วย
300คันนี้
จ้างมาเที่ยวเดียว
เท่าเดียวเพราะ
คันเดียว
ไม่เอาไปกลับ500
500เห็นไหมมีรถแล้ว นามาเราทำงานเสร็จแล้ว
<laughs>
ที่อื่นถ้าแปลงนี้สั้นๆพอละใครชอบทำยังไง
ใครชอบก็ ติดต่อ เบอร์โทรเราขึ้นให้ID ไลน์เราขึ้นให้หมด
ใครชอบแปลงนี้พิมพ์อะไรมาสักหน่อยไหมกันเหงา
กันเหงา
เอางี้ดีกว่าใครซื้อไปแปลงนี้เอาไปทำอะไร สมมติถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะซื้อแปลงนี้ไปทำอะไร
เอาพิมพ์อย่างนั้นใช่ไหม
ลองดู ที่อื่นจะทำอะไรที่อื่นไง
ที่บอกโคกหนองนาผมเนี่ยผมชอบผมชอบ
โคกหนองนา แล้วบางคนก็บอกเขาโคกหนองนามันกันเดี๋ยวซ้ำแล้วจะปลูกอะไร
ไม้เศรษฐกิจไม้ผล ไม้
พอแล้ว
ครัว
เดี๋ยวก็ก๊อปปี้เราไปหมด ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ดูว่าเขาจะได้เกิดไอเดียเป็นนึกนี่ทำอะไรได้บ้างก็ลองมาแชร์ไอเดียกันดู
ครับ
แต่ของผมนี่คือถ้าผมซื้อนี่ผมจะทำเป็นทุ่งเลย
ทุ่งอะไร
ทุ่งทานตะวัน ได้ไหม
โอ้โหลพบุรีในตอนนี้อะไรนะช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา
ธันวา หน้าหนาวอันนี้เอาอยู่ในตัวเมืองเลยเอาไว้ให้คนมาถ่ายรูป
ละแวกนี้ไม่มี
รอบๆเป็นทานตะวันตรงกลางเป็นดาวเรืองใจกลางเลยคือกุหลาบ ทำเป็นสวนดอกไม้ไปเลย
เอาก็แจ๋วดิแล้วก็ทำเป็นทางเดินนะ
แล้วให้คนมาถ่ายรูป
เวิร์บ
ให้คนมาถ่ายรูปผมก็เก็บค่าเข้าอย่างเดียวคนหนึ่งก็
ก็
3,000
เยอะไปเยอะไป
เอ้าเยอะเหรอ
10 บาท20 บาทก็โอ้
อ๋อพอแล้วให้มายนโฉมเพราะว่าบรรยากาศมันดี
แล้วลมพัดทั้งวันเลยนะ
มันทำได้แต่ถ้าถามว่า แล้วทำไมเจ้าของเขาไม่ทำอย่างนี้อ่ะ
อ่ะก็บอกยังบอกว่าทุนที่จะทำนานี่แทบไม่มีแล้วเนี่ย
เขาไม่มีเงินถ้ามีเงินคนเราถ้ามีเงินมันก็แล้วก็มีหัวด้วยนะ
คิดไปทำไปคิดไปทำไป
มันก็ทำได้ทุกอย่าง ก็ลองดูนะ
บางคนมีแต่หัวคิดคิดจะนู่นจะนี่ไม่มีที่
มันก็ไม่ได้มันต้องมาประจวบเหมาะกัน
ใช่
อีกเที่ยวหนึ่งที่อีกกี่ไร่นะ
10 ไร่ 46 ตารางวา
เนี่ยนะ10 ไร่ 46 ตารางวา
เนี่ย
ยกแปลงก็เท่าไหร่นะ 2.39 อำเภอเมืองลพบุรี
2.39 อำเภอเมืองลพบุรี
ชอบยังไงก็มาถ้ามาแปลงนี้ไม่ชอบไม่ต้องกลัวมีให้เลือกอีก 4-5 แปลงขอให้มาดูตรงนี้ก่อน
ครับผม
จุดนัดพบอยู่ที่ไหน
เอานี่โรบินสันลพบุรีเลย
ฮะ
โรบินสันลพบุรีเนี่ย
ที่เขาปล้นทองกันน่ะ
ใครจะมาปล้นทุกปีทุกปีล่ะ
ปีนี้ไม่ปล้นปีที่แล้วไปแล้วที่เป็นข่าวดังอะนะก็ลองมาดูไปเจอที่โรบินสันแล้วที่อื่นเนี่ยก็จะพามา
<laughs> พามา
ที่อื่นอย่าไปปล้นทองเขานะ
ที่ในโรบินสันนะ
ไม่เอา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 
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาโรบินสันอันนี้เขาเคยทำไปแล้วสาขาลพบุรี
มันจะซ้ำกัน
เราไปสระบุรี จะได้ไม่ซ้ำ
เราใส่เชือกล่มดีกว่าไม่คันคอด้วย
เอาไปเถอะที่อื่น
อ่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ไปนั่งคิดต่อว่าทำอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะ
ก็ขอ ใช่ใช่
ว่าซื้อไปแล้วท่านจะไปทำอะไร
ใช่ฝากไว้ด้วยนะครับแปลงนี้ ท่านจะทำอะไรดีมีแนวคิดอะไรก็พิมพ์เข้ามา10 ไร่ 46 ตารางวา 2,390,000 บาทอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีฝากติดตามกันด้วย แปลงนี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายไปแล้วใครถูกหวยอย่าลืมนะจ๊ะเมื่อวานนี้หวยออก
ไปแล้ว วันถูกออก เดี๋ยวจะมีเลขมาให้ดูบ่อยๆ
ครับผม
ติดตามแล้วกันเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์
วันพลาดไปแต้มหนึ่ง
จาก6 ตัวนี่นะ
ใช่
<laughs> ไปแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ